บักทายขี้กระตือ ยามเวลากูเฮ็ดงานแล้วนี่มึงเล่นได้อยู่ไทย แต่เวลากูต้องใช้สมาธินี่มึงสิมาเล่นบ่ได้เด้ กูปวดหัวโอ้บักปวดคอ กูถึงเนี่ย ไอ้นี่ยังอดหัวปวดบ่ได้เลย ไอ้มึงเป็นคอมึงหยังอ่ะ ไปเอาเงินไปส่งเฮียกันไปอ๋อหรือว่ามึงย่างไปแล้วพวกโอรถเมียบ่
แม่น
มึงย่างไปบักแค่บักมึง เอาถุงมาใส่นี่ฮัมฮัม โอ้ยบักโคตรคอมึง
ตากล้องตากล้องพิธีตากล้อง
แบบเอาบอกมัน
ลุมต่อยตากล้องละ
เออมันเป็นกับเก๊กดองอะไร
อันนี้สุดหล่อมาแล้วครับผม
มาแต่คุณ
เปิดรายการนะครับ และไปฟังหน่อยครับ
เอาเมื่อสู
เมื่อกลับบ้าน
กลับบ้านจ้ะ
อ้าวรอเลยครับ
ทำงานแต่ให้มันเหมือนเวลามึงจะกลับบ้าน
เราตามคนนี้ไปกดนิ้วครับ
โอ้โห กู ซึ้งหมดทาจริง ซึ้งจริง
ตากล้อง
ลุงแน็กกินน้ำ
แต่ละคน พวกมึงเต็มไหมกูถาม
อร่อยนะเนี่ย
มึงคิดอะ
ลุงกดยัง
มึงคิดอะ ระวังโทรศัพท์แตกด้วย เจ้าแห้ง
ปรับปรุงเข้าน้ำได้ค่ะ
ไป
ตำรวจคนนี้มากดนิ้วครับผม
ปรับปรุงสำเร็จค่ะ
เอาหา
อันนี้เด็กรับดังนะครับท่านผู้ชม
เอาว่าอยู่บ้านออกมาเทด้วย
ปิดไฟหน่อย
อยู่ไหน
มาหาอยู่หานอน
กลับบ้านครับ กุญแจร้านเอาเลยไหม
เอาไอ้นี่ออกมาเทด้วยอี
กุญแจร้านเอาเลยไหมวะ
ยัง
ไหนวะ นะกุญแจร้านอยู่ไหน กุญแจร้านเรานี่แหละร้านหมูกินผักนะ กุญแจร้านหมูกินผัก เย็บเป็ด
ไว้ไหน
พอดีว่ะ